สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เป็นรถสายทำกินแบรนด์หลักเป็นที่นิยมสำหรับลูกค้าเลยนะคะ ต้องขอเสนอคันนี้เลยนะคะ TOYOTA REVO Smart Cab เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที Z ตัว Z นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นผ่อนน้อยๆ สบายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวพามาชมความหล่อของน้องก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของไฟตรงนี้นะ ลูกค้าจะมีลวดลายออกมานะ นูนๆออกมาดีไซน์ค่อนข้างสวยนะคะ กระจังหน้าค่ะลูกค้าจะเป็นสีดำตัดด้วยกรอบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหมาะมากๆสำหรับใครจะเน้นไว้ทำกินนะคะ ลูกค้าหรือว่าจะไว้ขับหล่อๆนะคะ แต่ว่า Revo เนี่ยเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ลูกค้าจะได้ล้อแม็กสวยๆเงาๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ยางสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ถัดมาในส่วนของด้านบนนะคะ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวในโครมกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือจับตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถเลยนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะคะสำหรับ Revo ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของด้านหลังนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้าต้องเข้าใจนิดนึงว่าน้องใช้งานมาน้อยนะคะ ลูกค้าสภาพเนี่ยคือยังสวยอยู่เลยแม็กไลเนอร์ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ลูกค้าเปิดดูด้านท้ายได้เลยนะคะ ไม่มีรอยขยับของน็อตเลยนะคะ รับประกันว่าตัวนี้ไม่มีชนท้ายมาแน่นอนนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านไหนนะคะ มองหาหรือเล็งหาอยู่นะ ได้ตัวนี้ไปถือว่าคุ้มมากเพราะว่าดอกเบี้ยของเขานะลูกค้าแอบบอกกันเลย ดอกเบี้ยนะคะ สี่ ปี สองจุดห้าเก้า เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้า นะคะโอ้โหมีอะไรให้ลุ้นตลอดเลยนะบอยรถบ้าน
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.
ถัดไปในส่วนของด้านในนะคะ ลูกค้าตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร เลขไมล์คือสวยมากลูกค้า แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว เอ็น ที นะคะ ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีหน้าจอคอนโซลกลางมาให้ลูกเล่นความบันเทิงให้มาแบบครบครันนะคะ แอร์เป็นแบบ manual คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในค่อนข้างสวยค่ะลูกค้าไม่มีช้ำเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ น่าใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มองไว้ใช้งานหรือว่าอยากจะเก็บไว้ใช้ระยะยาวนะคะ ลูกค้าตัวนี้นี่ผ่อนน้อยมากลูกค้า เหมาะกับการที่จะเป็นรถทำกินมากๆ ขนผักก็ได้ลูกค้าไปเสริมคอกอีกนิดนึงคือใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้า ฝากระโปรงทั้งสองด้านไม่มีรอยไขแผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมรอยสีเม็ดอาร์คคันนี้ยังอยู่ครบนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเอาไปเนี่ยเราก็จะเช็คถ่ายของเหลวให้ก่อนรอบคันนะคะ ลูกค้าเคลือบสีขัดสีให้ใหม่เลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ราคา ห้าแสนสองหมื่ ห้าพัน บาทนะคะ เริ่มต้นผ่อนน้อยๆ สบายๆ เพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริง สามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ ลูกค้า หรือลูกค้าจะไปของเราทั้งหมด สี่ สาขานะคะ เพชรชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะ หรือว่าจะติดต่อช่องทางออนไลน์ของเราก่อนก็ได้นะคะ มีทั้งหมด ห้า เพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอฝากเขาคันนี้ไว้เลยนะลูกค้าจัดส่งลงแม็กให้แล้วเรียบร้อยเอาไปพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า Toyota Revo คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ